อันนี้ก็มา มาอีกที่หนึ่งอันนี้คือ ตำน้ำพริก
เป็นเป็นไงน้ำพริก
วันนี้คุณแม่คุณแม่ตำไม่ไหว เลยต้องใช้มือสองมาตำมือสอง
ถึงล่างเหรอ น่ะ
ครับทุบด้านล่างเลยครับทุบทุบด้านล่างครับ
บ้านผมพูดแค่นี้ คือกินกันสามคนฟังน้ำพริกก็ได้ถ้วยนิดเดียว
มีจำหน่ายนะครับน้ำพริกก็มีจำหน่ายนะครับของชุมชนมีจำหน่ายด้านล่างนะครับ
ซื้อน้ำพริกกันหน่อย